ไปเอา อ่ะปืนเอาหนูโคใส่ถุงมากันแจกแจกแจกเขา
กับข้าวทำบุญ
ไม่เอาขนมให้พี่หนูผมวะ
ไม่กินโอ้ยตอนนี้กะทิที่บ้านก็จะไปกินแล้วลูกกินกะทิไม่ค่อยได้กินแล้วมันอืด
ยังไม่รู้เลยนะ59จะพ้นกันไหมเหี้ยออก59 กูโห
เออ กู 60แล้วเดี๋ยวปีนี้
กูเอาลอตเตอรี่ไว้ตั้ง 10 กว่า
ทำไมเนี่ย
ไม่ปีนี้เราเอ้ยกูที่แรกกูจะ
ใบ
เอา
ซื้อแล้วกูลืม
กูไม่ได้ใจดินมาตั้งนานแล้วอดแดก
ขอบคุณค่ะ
เรื่องเรื่องอ่ะกูไปเล่น99กูจะเล่น29แล้ว29ก็ครึ่งเดียวใช่ไหม
ไปเนี่ย เออ
อืมอร่อยเลยเนี่ย
ทีเนี้ยเรื่องเรื่องอ่ะ
เออเออ
ฝาโลงไอ้กบมัน
เนาะเราไม่เคยกินเนาะ
อร่อย
เออ
ใช่ใช่
99มันก็ไปมันต้องเป็น 29 แน่เว้ยแต่ทีนี้มัน
น้ำมันส้มกู
2,250โอ
เออ
เขาจ่าย
เค
เอาไปกินบ้างเอา
ครึ่งเราก็ไม่เอาแล้วก็ดันหาลืมอายุตัวเองสิ
นี่พอแล้วสวัสดี ใช่อะดิ
เออลืมแม่น่าโมโห
แม่ง 159เลยเอาไว้ตั้งสองสามใบแต่วันที่หนึ่งอะ
ก็ได้ไหม
ก็นั่นน่ะโลนึง
มันก็จะไปได้อะไรมันไม่มีหรอก
ก็ 400-500นะ
ดวงมันจะไม่ได้แล้วกูไม่ได้นะมึง
เออมาไปแจ้ง
ถ้าดวงไม่ได้มันก็ไม่ได้
เอาอย่างนี้ไปยังไปแจ้ง
สั่งมาจากไหนวะเนี่ย
ของไอ้กีไอ้เจ๊โน่เขาสั่ง
ไว้ เดี๋ยวปีหน้ารับ 600
ไปนี่นะปีนี้กูได้แล้วนะ
ชิม
เออ
ปีนี้กู
ไปลูกนึง
เฮ้ยของข้าได้ปีหน้า
ได้แล้วนะ
ชิมไปลูกนึงดูดิ
ก็เด็กตุลาพฤศจิกาก็ได้นะเดี๋ยวนู้นได้เดือนมีนาแล้วนะ
ถ้าได้มกรา
เออ
เดี๋ยวไปให้ยายเล็กชิม
ถ้าได้มกรา
เออ
ใส่เป๋า
ได้
เรามีเป๋าเอาไปให้ยายชิมหน่อย
เออ จะตอบ ไปแล้วเว้ยหลวงจะเลี้ยงแล้วเว้ยกู600
อันนี้
หลานลูกหลานแดกหมดเลย 600
โคตร ภูมิใจเลยนะ
ไปกันหมดแล้ว เหลือแต่พวกเราไปกันหมดแล้ว
เอ๊ะหนมโคไปกินนะ เอาไปย่องอ่ะขนมโคไปกินได้เหรอ
ขา
นี่ไงใส่ถุงใส่ถุง
อ๋อนมโคมาเดี๋ยวไปให้ยายกินนะ
เอานี่